คือความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ไปศาลมา
ก็วันนี้เป็นมาในนามที่ทางฝั่งของ ตัวผู้ร้องเขาร้องพี่นะครับว่าให้พี่เนี่ยลบคลิปนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ลบคลิปด้วยลบเทปรายการออกจากYouTube แล้วก็ Facebook นะครับเรื่องของ ที่มีการนำเสนอวันที่ 18 ธันวาคม 2566 นะฮะที่มีหัวข้อว่าก้มกราบเด็ก 8 ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อ้างตัวเป็นพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาต่อสู้ตามกระบวนการว่าเราคงไม่ได้ลบเพราะว่าเราก็ถือว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนครับ
ครับ
เนี่ยฮะ
แล้ววันนี้ศาลมีการนัดฟังคำสั่งหรือว่ายังไง
นัดฟังคำสั่งถ้าจำไม่ผิดก็คือเดือนตุลา
อ๋อ
นะน่าจะ22มั้งน่าจะจำไม่ผิด22ตุลา
ครับแล้วตัวของพี่หนุ่มเองเนี่ยได้มีการเหมือนแสดงเจตนารมณ์ให้ศาลทราบไหมว่าเราทำหน้าที่สื่อของเราอย่างไรบ้าง
อ๋อเราก็บอกครับว่าเรานำเสนอ ในมุมของเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนในมุมของสื่อนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการไป ละเมิดตัวเด็กว่าพี่เองก็ไม่ได้มีการ เปิดใบหน้าของเด็กอยู่แล้วเพราะว่าเราก็รู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องของพรบคุ้มครองเด็ก เราก็มีการ เบลอนะครับชื่อเราก็ไม่ได้เอ่ยนะครับแล้วก็เรานำเสนอเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเด็กด้วยนะครับแล้วก็ตัวสาธารณชนด้วยครับ
ครับหลังจากที่ศาลมีคำสั่งครับพี่หนุ่มครับกรณีที่ศาลสั่งให้ห้ามนำเผยแพร่ภาพเด็กของทางครอบครัวในมุมมองพี่หนุ่มเนี่ยมีมุมมองไงบ้างเพราะว่าเหมือนจะมีการฝ่าฝืนครับพี่
ยังไงนะครับ
ที่ศาลสั่งใช่ไหมครับว่าห้ามเผยแพร่ภาพพี่หนุ่มเรื่องว่า
อ๋อ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาดีกว่าพี่ไม่ไปก้าวล่วงแล้วกันแต่ว่าในมุมของพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าในเมื่อศาลสั่งแล้วอะฮะก็ควรจะต้องทำตาม
ครับ
คำสั่งของศาลนะครับเพราะไม่งั้นถือเป็นการละเมิดเหมือนกันนะครับก็เขาเองก็มันเป็นเรื่องของพม.กับทางตัวครอบครัวเขาแล้วล่ะครับ
ครับทีนี้ในส่วนคดีของพี่หนุ่มเนี่ยยืนยันว่ายังเดินหน้าต่อทุกคดีนะไม่มีการ
ใช่ครับก็คงเดินหน้าต่อทุกคดีครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่ตัวเขาเองเนี่ยได้มีการฟ้องร้องอาญาของพี่นะครับแล้วก็ ในมุมที่พี่เองได้มีการแจ้งความดำเนินคดีเข้าไปนะครับในหลายๆคดีนะครับก็คงจะเป็นไปตามกระบวนการนะครับ
จุดยืนพี่หนุ่มก็ยังจะชัดเจนบอกหลังๆที่เราไปไต่สวนความรู้สึกตอนนี้พี่หนุ่มรู้สึกแบบโล่งหรือว่าผ่อนคลายไหม
คือพี่ไม่ได้กดดันมานานแล้วก็ไม่ได้เครียดอยู่แล้วเรื่องนี้ฮะเพราะว่าพี่มองว่าในสิ่งที่พี่ทำพี่ทำเพื่อประโยชน์แล้วก็ส่วนได้เสียของคนพุทธนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องจริงๆต้องบอกนะจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยเพราะตัวพี่เองได้มีการนำเสนอ เรื่องราวเหล่านี้ออกไปแล้วทางเขาเองไม่พอใจก็มาด่าทอพี่พอด่าทอพี่พี่ก็แจ้งความพี่แจ้งความเขาก็มาฟ้องพี่มันเรื่องมีอยู่นี้เลยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับที่พี่อยู่เป็นอเวนเจอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคืออันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งของพี่อนันต์ชัยกับทางคุณต้นอ้อมหาหมีคุณอี้แทนคุณเนี่ยอันนี้อีกอันหนึ่งที่ไปร้องกับทางพม.แต่ของพี่เนี่ยแยกส่วนออกมานะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันเป็นในทางทิศทางเดียวกัน
คำถามสุดท้ายครับพี่หนุ่มวันนี้ข้างบนได้มีการเขามาทักทายทนายเขาไม่ได้มีการมาพูดคุยบ้างไหมครับ
ไม่ครับพี่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะครับก็ว่ากันตามกระบวนการไปเขาก็ทำหน้าที่ของเขาครับพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ว่าพี่เป็นผู้ถูกร้องครับ
ฝากสุดท้ายพี่หนุ่มฝากถึงคนที่กำลังติดตามแล้วเขาสนใจมากๆในเรื่องของประเด็นเชื่อมจิตต่อพระพุทธศาสนาของเรา
ก็เรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมแล้วก็เจตนาที่ทางรายการนำเสนอเนี่ยหรือสื่ออื่นๆนำเสนอเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนจริงๆแล้วก็เพื่อเป็นการป้องปรามว่าไม่มีมาตรฐานที่เรียกว่า ความเชื่อของหลักพุทธศาสนาที่มีความบิดเบือนออกไปเนี่ยไม่ให้มันถูกบิดเบือนออกไปไกลเกินไปจนกระทั่งแบบโอ้สังคมเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะครับรวมถึงเรื่องราวของประโยชน์ของตัวเด็ก น้องคนนี้ด้วยน้องเชื่อมจิตคนนี้ด้วยเพราะว่า เขาน้องควรจะมีชีวิตอยู่ในวัยเด็กวัยเรียนไปเรียนหนังสือเจอเพื่อนๆสนุกสนานเฮฮาไม่ใช่จะไปถึงโรงเรียนจะไปโดนเพื่อนบูลลี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็ไม่แฟร์กับตัวเด็กอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับพี่หนุ่มขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่หนุ่มขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ประมาณนี้เนาะ
ได้ครับได้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
มาเร็วๆ
ถ่ายเลยได้ไหมครับพอดีตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ่ายเลยครับ
นี่นะครับก็พี่หนุ่มก็
ถ้าอยู่เฉยก็ได้ไม่ต้อง
ถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับนะครับ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับพี่หนุ่มขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับครับครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับก็เป็นคนที่มาให้กำลังใจ
เดียวเลยมาเดียวเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยครับ
มา เลยลูกกล้องใครกล้องหนูอยู่ไหนลูกมาเอายืนถ่ายเลยนะเอามาลูกมาหนึ่ง
โอเคครับหนึ่งสองโอเคครับโอเคครับ ได้ครับได้
นี่ครับพี่หนุ่มก็ทักทายคนที่ให้กำลังใจนะครับเด็กๆก็ มาให้กำลังใจพี่หนุ่มนะในวันขึ้นศาลครับ
พี่หนุ่มขอบคุณมากเลยนะใจเย็นป้าถ่ายแล้วเดี๋ยวให้คนก็ถ่าย ป้าถ่ายแล้ว โอเคขอบคุณนะครับ
พี่หนุ่มขอบคุณมากเลยนะครับพี่หนุ่มขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่มีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
พี่หนุ่มเดินทางปลอดภัยพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ้โห
ครับครับขอบคุณมากครับพี่
เอาสรุปหน่อย
นี่นะครับก็เดี๋ยวสรุป เข้าคร่าวๆแล้วกันนะครับ